สวัสดีจ้า มาพ้อกับมดกับพี่ชาติอีกแล้วเด้อจ้า มาเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้พี่ชาติเฮ็ดหยังให้กินจ้านี่ นี่จ้ากำลังจะตำทะเลเด้อจ้า มีกุ้งปลาหมึก แล้วก็หอยแครงเด้อจ้าไปจ้าไปเบิ่งพี่ชาติตำกันจ้า ตำแม่พ่อครัว
เอาละบ่
เอาแล้ว
นำเสนอเด้อครับเด้อ ตำส้มซีฟู้ด
นี่จ้าตำบักพริกก่อนเด้อจ้า
พริกกระเทียม
นี่จ้า แซ่บๆตอนบ่ายๆนะจ้าพี่น้องแดดร้อนๆ จ้า มาจ้าเราไปปรุงรสกันจ้าบัดนี้ แล้วแต่มักเด้อจ้า จ้าใส่ปลาแดกเข้าไปหอมๆ น้ำตาลนิดหน่อย ตัดรสค่ะ จ้า นี่จ้า โอ้ยซีฟู้ดเต็มจานเลยจ้ะ
ใส่บักนาวใส่ทั้งเปลือกเลยครับใส่เข้าไปไว้มะเขือแก่ บ้านห้องไป
นี่จ้ะ ใส่บักเขือเหลืองเข้าไปน้ำจ้ะ มันจังหอม
ใส่เรื่องลายเลยเครื่องมันลาย
เครื่องหลายๆนะจ๊ะมันจังแซ่บ
กระเทียม
เกลือเทศเข้าไปจ้ะ แต่เครื่องกับเครื่องครกแล้วจ้ะ มักหยังก็ใส่เข้าไปจ้ะพี่น้องแล้วแต่มัก ยั่วจ้ะยั่วบัดนี้ กลิ่นหอมห่วยๆเลยจ้ะ
หรือน้ำตาลจังหน่อย ลืมใส่ผงนัวได้เนาะใส่เล็กน้อยก่อนต้อง ผงนัวหน่อยหนึ่ง
ใส่หลายๆโหลดผงนัวมันจังแซ่บนะจ๊ะ <laughs> ตำใส่จ้ะ เครื่องเต็มครกเลยจ้ะ
โอเค
ใส่เส้นบักหุ่งเข้าไปบัด
สีสันครับ
จ้ะ
สีสัน
น้ำลายไหลจ้ะทายไปน้ำลายไหลไป
ใส่ซีฟู้ดเข้าไป
เอาซีฟู้ดลงไป
โอ้ยนี่ครับ
จ้ะ ตำบักหุ่งเราก็ซีฟู้ดลงไปนะจ้ะ เต็มโคกเลยจ้ะ
คนเอาก็ได้ครับ
เราได้จ้ะอย่าตำเพราะว่าเปลือกหอยมันสิแตกจ้ะ เวลาเรากินเราเดี๋ยวเราจะยำเปลือกหอยจ้ะเราคนเอา หอมคักจ้ะ เนี่ยเป็นสีสันเลยจ้ะคุณนะ
ครับ
มายั่วพี่ยั่วน้องอีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ
โอเค
แล้วจ้ะ ผักเต็มถาดนะจ้ะ นี่จ้ะ ผักเต็มถาดเทลงเลยแบบที่นี้ จ้ะเทน้ำออกกันด้วยจ้ะ มึงจ้ะจะแซ่บป่ะจ้ะ อื้อน้ำลายไหลเลย